สวัสดีครับพบกับต้อม TC AUTOHAUS กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามีรถที่น่าสนใจมา สอง คันนะครับผมเป็นรถรุ่นเดียวกัน แต่การใช้งานต่างกันเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับคันแรกกันเลยนะครับผม Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG ครับผม คันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้รถทรงสปอร์ต แต่ขับในชีวิตประจำวันได้ครับ ลูกค้าท่านเก่าตีติดตั้งออปชันเพิ่มเติมมานะครับผมก็มีติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมจอ Android นะครับผมแล้วก็ติดตั้งไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารใหม่หมดทั้งทั้งคันเลยนะครับผมแล้วก็มีติดตั้งตัวที่วัดลมยางด้วยนะครับผม คันนี้ในราคาที่ไม่ถึงล้านครับผมหากลูกค้าสนใจลองมาดูกันครับ ครับมาถึงคันที่ สอง แล้วนะครับผมคันนี้เป็น Mercedes-Benz ซี แอล เอ สี่สิบห้า AMG ครับผมคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ High Performance ครับประกอบโดยทีมช่างของ บริษัท AMG โดยเฉพาะนะครับผมภายในเนี่ยตกแต่งเป็นของ AMG หมดเลยนะครับเรียบหรูและดูสปอร์ตมากเลยครับผมคันนี้มาในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งคู่เป็นรถยุโรปคุณภาพสูงครับ ดูแลมาอย่างดีพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ เอ่อ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG ครับ คันนี้มาในราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ถ้าเป็น ซี แอล เอ สี่สิบห้า AMG คันนี้มาในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ทั้งคู่ให้ลูกค้าได้ลองเข้ามาสัมผัสจริงแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ